อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูlailaก็กลับมาสอนเด็กๆแล้วเอ๊ะ เด็กๆจำคุณครูlailaได้ไหมเนี่ย อ่า วันนี้คุณครูlailaกลับมาสอนเด็กๆแล้วนะคะหลังจากที่หายไปนานเลยอ่าไม่ได้หายไปไหนนะคะเด็กๆคุณครูlailaแค่ไปคลอดน้องเฉยๆอ่าตอนนี้คุณหมอเนี่ยผ่าท้องคุณครูlailaออกมาแล้วค่ะท้องลูกของคุณครูlailaออกมาแล้วอ่าคุณครูlailaก็ เลยต้องเลี้ยงน้องแล้วก็สอนออนไลน์เด็กๆด้วยอ่าวันนี้นะคะคุณครูlailaก็จะมาสอนเรื่องอะไรนะเดี๋ยวเราไปดูกันสิ อ่าเด็กๆลองดูสินะว่าเป็น เรื่องอะไรเอ่ยอ่าเรื่องนี้เอง พยัญชนะใช่ไหมคะเด็กๆอ่าพยัญชนะภาษาอาหรับของเรานั่นเอง ตอนนี้คุณครูlailaก็จะมาสอนต่อจากคุณครูนีเลยคุณครูนีได้สอนแทนคุณครูlailaไปแล้วตั้งแต่ตัวอะไรเอ่ยเด็กๆอ่าตั้งแต่ตัวพยัญชนะตัวอาลีฟเลยใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวเราลองมาทวนตัวอาลีฟจนถึงตัว คอกันก่อนแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นตัวดันและตัวซันนะคะอ่าเด็กๆลอง ท่องไปพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ อาลีฟอันฟุนก็คือจมูก บาบะรุนก็คือ ทะเลอ่าตาตัมรุนอินตผาลัมก็ซาเซารุนวัวจีมจามารุนอูดอ่าแล้วก็อะไรคะ ฮาฮาจีบุน คิ้วอ่าคอคอนดรออูแปลว่าผักอ่าสำหรับวันนี้เป็นตัวอะไรนะเด็กๆลองดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่าตัวอะไรเอ่ยเด็กๆตัวดานอ่าเด็กๆพูดตามคุณนะคะตัวดานอ่าออกเสียงคำศัพท์ด้วยนะอ่ะดานดัฟตารุนซามุดอ่ะอีกรอบนึงค่ะ ดานดัฟตารุนแปลว่าสมุด ต่อไป ตัวอะไรคะ ตัวจันนะตัวนี้เลยตัวจันกับตัวดันคล้ายๆกันเลยนะแต่ตัวจันมีจุดหรือว่ามีเม็ดข้างบนใช่ไหมคะอ่ะจันจีรออุนแขนอ่ะอีกรอบนึงค่ะ จันจีรออุนแปลว่าแขนอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการเขียนตัวดันและตัวจันไปพร้อมๆกันนะคะ อ่า ตัวดันเขียนยังไงเดี๋ยวเด็กๆลองดูนะ อ่าดูสิวิธีการเขียนตัวดัน ลากจากข้างบนแล้วก็ลงมาข้างล่างใช่ไหมคะ อ่ะอีกหนึ่งรอบนะคะ อ่าเขียนง่ายมากเลยเด็กๆลองหยิบกระดาษขึ้นมาแล้วเขียนตามคุณครูไปได้เลยตัวดันวิธีการเขียนก็คือแบบนี้เลยลากจากข้างบนลงมาข้างล่างทีนี้เรามาดูคำศัพท์กันอ่าดันดัฟตารุนแปลว่าสมุดอ่า ออกเสียงพร้อมกันค่ะดันดัฟตารุนแปลว่าสมุด เอ๊สมุดของเราเนี่ยมีไว้ทำอะไรเอ่ยเด็กๆอ่ามีไว้ทำไมคะ อ่าไว้เขียนใช่ไหมไว้เอาดินสอเนี่ยมาเขียนลงสมุดเลยอ่าเรามีสมุดหนึ่งเล่มแล้วก็เอาดินสอนะมาเขียนลงสมุดใช้สีดินสอหรือว่า เมจิกใช่ไหมคะอ่าหรือปากกานั่นเองเขียนลงสมุดนั่นเองไว้ใช้ เวลาที่เรามาโรงเรียนใช่ไหมคะหรือตอนนี้เราเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านเราก็หยิบสมุดขึ้นมาหนึ่งเล่มแล้วเขียนตัวดันตามคุณครูได้เลยอ่าอันนี้คือ วิธีการใช้งานนะสมุดเราสามารถเอามาใช้งานก็คือนำมา เขียนอ่าเอาดินสอเนี่ยลงมาเขียนลงสมุดนั่นเองอ่ะต่อไป ตัวอะไรเอ่ย ตัวจันอ่ะวิธีการเขียนแบบนี้เลยนะคะเด็กๆมีเม็ดข้างบนหนึ่งเม็ด อ่ะไปดูอีกหนึ่งรอบนะตัวจัน ลากลงแล้วก็งออ่ะโค้งนิดเดียวแล้วก็มีเม็ดข้างบนหนึ่งเม็ดใช่ไหมคะอ่ะ ทีนี้คำศัพท์ของมันก็คือ ซีรออุนแปลว่า แขนนั่นเองอ่า จันซีรออุนแปลว่า แขนอ่ะ เด็กๆอย่าลืมเขียนตามแล้วออกเสียงตามคุณครูไปด้วยนะคะ อ่ะทีนี้คุณครูลัยลามีเกมให้เด็กๆเล่นด้วยอ่ะใครอยากเล่นบ้างยกมือขึ้น อ่ายกมือเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นเกมพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ อ่าเกมเขาบอกว่าให้เด็กๆนะมาช่วยกันจับคู่สิ รูปภาพกับพยัญชนะคำศัพท์อ่า เดี๋ยวเด็กๆลองดูนะว่าตัวแรกเนี่ยมันคู่กับรูปภาพคำศัพท์ไหนนะ อ่าดูนะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะตัวแรกนี่คือตัวดันใช่ไหมคะ อ่าใครตอบถูกบ้างตัวดันคำศัพท์ก็คือ ดัฟตารุนสมุดใช่ไหมอ่า ดันดัฟตารุนสมุดนั่นเองถูกต้องอ่าใครทายถูกบ้างต่อไปตัวอะไรคะเด็กๆตัว จิมอ่าจิมคำศัพท์ก็คือ จิม ยามารุนพูด ดูเฉลยอ่าถูกต้องค่ะใครทายถูกต่อไปตัวต่อไปนะเด็กๆตัวจันใช่ไหมคะอ่าจันจันคำศัพท์ก็คือ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย ซันจีรออุนแขนถูกต้องค่ะอ่าใครทายถูกบ้างต่อไปตัวที่สี่แล้วนะ ฮาอะไร ฮาอะไรเอ่ย ฮาฮาจีบุน คิ้วอ่า ไหนดูสิใครตอบถูกบ้างเย่ตัวสุดท้ายก็คือตัว คอคออะไรนะ คอคำศัพท์คำศัพท์อะไรเอ่ยติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก คอคอดดารออูแปลว่าผักนั่นเองค่ะอ่าไหนใครทายถูกห้าข้อเลย เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆใครทายถูกห้าข้อนะแสดงว่าเด็กๆเนี่ยสามารถจดจำพยัญชนะภาษาอาหรับได้อย่างแม่นยำเลยอ่าเด็กๆก็จะได้ดาว ไปด้วยเลยใช่ไหมคะอ่าได้ดาวไปหลายดวงเลยใครที่ทายถูกทีนี้คุณครูlailaก็มีการบ้านให้เด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการบ้านซิว่าวันนี้การบ้านเล่มไหนเอ่ย การบ้านของเราวันนี้นะคะเล่มนี้เลย สมุดเด็กมุสลิมเก่งอ่าหนังสือเด็กมุสลิมเก่งใช่ไหมคะอ่าทำในหน้าที่สิบเอ็ดและสิบสองก็คือตัวดันและตัวซันนะเด็กๆไปฝึกเขียนนะคะ ตามรอยปะตัวดันและตัวซันเด็กจะได้เขียนเก่งๆอ่ะตัวดันและตัวซันพร้อมกับ อะไรคะอ่าระบายสีรูปภาพให้สวยงามเลยตัวดันก็ระบายสีสมุดใช่ไหมคะอ่าแล้วดูซิว่าภาพไหนนะที่มีความสัมพันธ์กับตัวดันคุณครูบอก เอ่อมีความสัมพันธ์กับคำศัพท์ตัวดันก็คือสมุดใช่ไหมคะอ่าคุณครูlailaบอกแล้วว่าเราใช้อะไรนะ ไว้เขียนสมุดอ่ามีอะไรบ้าง ปากกาดินสอ อ่าใช่ไหมคะ หรือ แปรงสีฟันได้ไหม หมวกได้ไหมอ่าเด็กๆก็ลองไปดูนะคะว่าอันไหนนะที่สมควรที่จะเขียนลงสมุดอ่าต่อไปตัวซัน เด็กๆก็ไปดูนะคะรูปภาพแขนเห็นไหมคะซันจีรออุนแขนอันนี้เลยอ่ะอันไหนนะที่ เป็นรูปภาพแขนอ่าสีภาพนี้เด็กๆก็ไปลองติ๊กถูกมานะคะและระบายสีให้สวยงามอ่ะ วันนี้นะคะคุณครูlailaก็ ฝากไว้แค่นี้นะคะเด็กๆอ่าคุณครูlailaก็ ขอจบการสอนไว้เท่านี้คุณครูlailaฝากผู้ปกครองนะคะ ช่วย สอนเด็กๆด้วยนะอ่าสอนเด็กๆฝึกเขียนแล้วก็ฝึกอ่านนะคะแล้วออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ อ่ะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดถูกใจใต้คลิปของคุณครูlailaด้วยนะคะ อ่าวันนี้คุณครูlailaไปก่อนนะคะเด็กๆสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ